ำ ดิน หรือเริ่มจากอุตุ ลม ไฟ ปรุงกันกระทั่งจับรูปเป็น กัลละ อัมพุท เปสิ คณะ ปัญจสาขา ทั้งคตา ประชุมกัน หมู่ ทั้งที่เป็นคตะ ธาตุน้ำที่มีคุณสมบัติขึ้นมาจำเพาะแต่ละอย่าง เช่น น้ำมันเปรียง เนยใส เนยเหลว ทั้งคติกา ลิ่ม ปุ่ม ปม เวลา จนกระทั่งเป็นคณะ ค้อนที่ใช้ประโคมดนตรี แล้วเป็นเมฆ กายที่มีร่างขึ้นมา ก้อน หนา แน่น แข็ง ทึบ จนถึงขั้นเป็นคระ เป็นที่อยู่ เป็นเรือน เป็นคาสะ เป็นอาหาร ทุ่งหญ้า เป็นคสิ เป็นอาหารต่างๆ กระทั่งเป็นฆาตะ การฆ่า ไปยานใหญ่ และอื่นๆ อีกมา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 ก นี่ยังกล่าวถึงแค่ตัวอย่างจากอักษรไม่กี่ตัวอักษรนะ มันก็คิดราคาหรือมีค่าที่หาค่าบ่มิได้กันแล้ว ซึ่งเกิดจากธรรมะสองอันเป็นรูปกับนามของทุกสรรพสิ่ง ที่มีทั้งอุตุนิยาม พีชนิยาม จิตนิยาม กรรมนิยาม ธรรมนิยาม ภาษาหรือบัญญัติกับสภาวะจริงนี่แหละ ที่เมื่อมันดำเนินไปสังขารกันขึ้นด้วยอภิปัญญา จึงรู้จักรู้แจ้งรู้จริงความสลับกันกลับไปกลับมาของสภาพหมุนรอบเชิงซ้อนที่มีสภาวะเกิดขึ้นมาก่อน แล้วจึงบัญญัติภาษาขึ้นมากำหนดเรียกสภาวะนั้นๆ สภาวะเกิดขึ้นก่อนแล้วจึงตั้งภาษาบัญญัติขึ้นมาเรียกสภาวะนั้น จึงนับว่าของจริงทุกสภาพ 298 การเกิดก่อนเกิดหลังของสภาวะกับบัญญัติ ส่วนผู้บัญญัติภาษาขึ้นมาก่อน แล้วจึงค่อยสร้างสภาวะให้เกิดขึ้นมาตามที่ตนกำหนดนั้น บางอย่างเป็นขึ้นมาตรงตามนั้นได้ บางอย่างไม่ตรง แต่เจ้าของบัญญัติมักจะโมเมบอกแก่ชาวโลกว่า นี่แหละของจริง สภาวะจริง ใครสามารถยืนยันได้ล่ะ จึงต้องเรียนรู้ความหมายของบัญญัตินั้นๆ ว่าเข้ากันเป็นจริง ตรงกันถูกต้องทั้งสภาวะที่เกิดขึ้นมานั้น ใครๆ ก็สัมผัสกันได้ รู้เห็นของจริงที่ปรากฏออกมาสู่ภายนอกให้ทุกคนตรวจสอบได้ว่า ครบครันทั้งบัญญัติและสภาวะ ถ้าอย่างนี้ก็นับว่า ใช่ ของจริงครบธรรมะสอง แต่ถ้าช่วยกันตรวจสอบว่า มันไม่ใช่หรือใช่ ก็ตรวจสอบดูของจริงที่เกิดออกมาภายนอกแล้ว มันจึงจะช่วยกันรับรองยืนยันความจริงที่ครบครันได้ การกำหนดบัญญัติของผู้ตั้งภาษามาก่อน ซึ่งการกำหนดนั้นเป็นของผู้กำหนดมาจากจิต หรือจินตนาการส่วนตัว ซึ่งในจิตใจคนผู้กำหนด ใครจะสามารถหยั่งเข้าไปล่วงรู้ความจริงตามของจริงที่เกิดขึ้นว่า มันตรงกันจริงกับความเต็มครบตามความคิดของตัวผู้คิดที่กำหนดเป็นภาษาออกมาหรือไม่ ศาสนาที่กำหนดบัญญัติภาษามาก่อนสภาวะนั้นคือ ศาสนาเทวนิยม ศาสนิกเขาจึงยึดมั่นบัญญัติภาษาอย่างยิ่งยวดกวดขัน ก็เป็นจริงตามลักษณะแท้ของสัจจะ 299 เพราะจินตนาการของใครก็ของผู้นั้นไม่อาจรู้ เพราะในจินตนาการของใครก็ของผู้ใด ก็ผู้นั้นรู้เองคนเดียว พอสภาวะจริงที่ปรากฏเกิดออกมาภายนอกเป็นรูปธรรม วัตถุธรรมแล้ว จะตรงตามที่ผู้กำหนดและบอกเป็นภาษาบัญญัติไว้หรือไม่ ใครจะล้วงเข้าไปล่วงรู้ specification การระบุรายละเอียดไว้ สภาพที่กำหนดไว้แน่นอน นั้นๆว่ามีแค่ไหน อย่างไร จึงยืนยันกันแน่นอนไม่ได้ว่า จะตรงตามความเป็นจริงของผู้ที่เป็นเจ้าของจินตนาการหรือไม่ เว้นแต่ผู้นั้นเป็นอรหันต์ย่อมละเอียดละออพอ ผู้นั้นย่อมซื่อสัตย์สุจริตแท้จริง และท่านก็เผื่อพอของตนเองแน่ แต่ถ้ายังมีกิเลสก็ย่อมยากจะเชื่อได้ ใช่ไหม สภาวะที่เกิดแล้วกระทั่งออกมาภายนอกให้คนทั้งหลายต่างก็สัมผัสได้ แล้วจึงบัญญัติภาษาใส่เข้าไปจึงแน่แท้เป็นสัจจะที่คนอื่นทั้งหลายช่วยกันรับรองยืนยัน ก็จะเชื่อกันได้จริงแท้เป็นสากลกว่า การบัญญัติภาษาภายในไว้ก่อน แล้วค่อยสร้างสภาวะขึ้นมาภายหลัง ซึ่งมันจะตรงเป๊ะตามจินตนาการของผู้ยังมีกิเลสนั้นหรือ เห็นความควรจะเชื่ออันใดยิ่งกว่ากันเอ่ย นี่เป็นเรื่องที่พูดกันถึงความละเอียดละอออย่างหนึ่ง 300 Chaos คือความไม่เป็นระบบ พุทธศึกษาจะช่วยได้ ทีนี้มาพูดกันถึงความละเอียดละออกันอีกอย่างหนึ่งคือ เรื่องของ chaos สับสน วุ่นวาย ไม่เป็นระเบียบระบบ สภาพหมุนรอบเชิงซ้อนของวนๆที่ไม่เป็นระบบระเบียบไปตามลำดับลำดับ จึงยุ่งพันกันวุ่นไปหมดยิ่งกว่าเส้นไหมที่ยุ่งแสนยุ่ง โลกิยะจึงรู้อะไรต่างๆในสิ่งปรุงแต่งอยู่ในวงวนได้ไม่เป็นระบบ รู้ไม่หมดหรอก เพราะมันซับซ้อนสับสนปนเป ลึกล้ำ ไม่เป็นระบบระเบียบเลย Chaos หรือ Chaos ทั้งในวงวนความเป็นโลก ทั้งวงวนความเป็นตน ความเป็นโลก และความเป็นตน สองสภาวะนี้แลที่สรุปรวมการปรุงแต่งที่มันวุ่นวนปนเปแล้วไม่รู้เรียกว่าสังขาร ได้แก่ สังขารหนึ่ง อยู่ในรูปหนึ่ง ก็เปลี่ยนไปเรียกว่าโลก กับอีกสังขารหนึ่ง ที่อยู่ในรูปหนึ่ง เปลี่ยนไปเรียกว่าตน อันเป็นสังขารสอง ที่พระพุทธเจ้าตรัสชัดในพรหมชาลสูตร พระสูตรแรกของพระไตรปิฎกทีเดียว ศึกษากันดีๆ ฉะนี้แล คือเริ่มต้นปฏิจจสมุปบาทว่า เพราะอวิชชาของคนทั้งหลายจึงมีสังขาร ก็ต้องเรียนรู้ความเป็นสังขาร เพราะอวิชชาไม่รู้สังขารนี่ก็ต้นปฏิจจสมุปบาท ผู้ศึกษาฝึกฝนตามทฤษฎีพระพุทธเจ้าที่เป็นสัมมาทิฏฐิช่วยได้แน่ๆ จะสามารถเรียนรู้จัดระบบของ Chaos ได้เป็นขั้นเป็นตอน รู้จักรู้แจ้งรู้จริงไปตามลำดับที่น่าอัศจรรย์ ศึกษาความน่าอัศจรรย์ยิ่งในพระไตรปิฎกเล่ม 23 ข้อ 109 ปหาราทสูตร 301 พุทธมีต้น กลาง ปลาย หมุนรอบเชิงซ้อนที่พิเศษ อย่างที่เริ่มเรียนรู้กันจากผีเสื้อขยับปีกเกิดความเคลื่อนที่ของลมในช่องว่างที่เป็นอากาศขึ้นมาทีเดียว เริ่มตั้งแต่อ่อนแผ่วกระทั่งโผล่รูปเป็นร่าง รูปแห่งก้อนลมที่มีการเคลื่อน กระทั่งเป็นมวลก้อน แล้วแข็ง แล้วแรง รวมเป็นนิวเคลียส แล้วระเบิดกระจายฤทธิ์เป็นแผ่พลังมวลที่แค่ลมก็มีพลัง มีฤทธิ์ มีแรงมหาศาล มวลที่เป็นไฟหรืออุณหธาตุ ซึ่งคือหนึ่งในสี่ของอุตุนิยาม มันก็เป็นสังขารของมหาภูตรูปสี่นั้นแหละ ที่ปรุงแต่งกันจนเปลี่ยนรูปจากไฟสู่ลม จากลมสู่ไฟ หรือจากดินสู่น้ำ จากน้ำสู่ดิน ต่างก็ล้วนมีพลัง มีฤทธิ์ มีแรงยิ่งใหญ่มหาศาล เช่นในดวงอาทิตย์ หรือในกาแล็กซี่เป็นต้น ก็เกิดจากการสังขารปรุงแต่งกันขึ้นทั้งสิ้น แม้แต่อุตุนิยาม พีชนิยาม จิตนิยาม ล้วนเกิดอาการหรือกริยาหรือกรรมที่มีภาวะที่ถูกรู้ คือรูปกับธาตุรู้ คือนามของตน อุตุนิยามมันมีพลังงานปรุงแต่งกันเป็นมวลของมัน แต่มันไม่มีธาตุรู้ ซึ่งพลังงานต่อมาพีชนิยาม มันก็ปรุงแต่งตนเองด้วยซ้ำ จะว่ามันรู้ตัวเอง มันก็รู้แค่ทำให้เป็นตัวกู พลังงานทางจิตที่มีสภาพเดียวกันกับนิวเคลียส เกิดจากกรรมหรือการกระทำของคนนั้นแหละทำขึ้นเอง ตนเป็นตัวการทั้งสิ้น ผู้รู้จริงจึงเรียนรู้กันที่กรรมตน 302 พุทธมีต้น กลาง ปลายของความเป็นตนสุดลึก กรรมวิบากคือเหตุที่เป็นการกระทำ ตกผลึกเป็นผลที่สะสมไว้คือวิบาก แปลว่าผล ที่ชาวโลกียังไม่มีธาตุปัญญาสามารถใช้หยั่งรู้ความเป็นระบบระเบียบอย่างเป็นลำดับขั้นตอนละเอียดละออได้ จึงเป็นอจินไตย ความยิ่งยอดในมิติที่ชาวโลกีไม่สามารถเห็นคุณค่าและไม่ตีราคาให้ก็คือ โลกิยะเห็นแต่ค่าของการได้มา หรือการเอาเป็นของตนเป็นประโยชน์เป็นค่า การให้แก่ผู้อื่น การเอาออกจากตนไปเพื่อผู้อื่นไม่เห็นว่าเป็นค่า หรือเป็นภาวะที่ดีกว่า ประเสริฐกว่าเอามาให้ตน จึงกลายเป็นคนผู้เต็มไปด้วยความเป็นตนเอง จึงสะสมแต่การเอามาให้ตนเป็นของตนไม่รู้ตน โดยเฉพาะจะไม่เชื่อเลยว่าหมดตัวตนไม่มีอะไรเป็นของตนเลยนั้น คือภาวะที่ดีประเสริฐสุดในคนผู้ฝึกฝนจนทำได้เองจริง พร้อมมีปัญญาเห็นความจริงนี้อย่างหมดสงสัย อย่างสนิทใจเป็นผู้ไม่มีของตน กระทั่งถึงความเป็นตัวตนที่เป็นการยึดจิตตนเอง ก็หมดตัวตนสิ้นได้ โดยการปฏิบัติตามวิธีของพระพุทธเจ้าไปตามต้น กลาง ปลาย ตามหยาบ กลาง ละเอียด มาเป็นมรรคผลแท้ 303 ความหมดสิ้นตัวตนที่เป็นตถตาของมนุษย์ ดังนั้นผู้ได้ปฏิบัติสั่งสมมรรคผลแท้จริง เป็นบารมีบริ